<laughs> สวัสดีค่ะ เอ่อ ไหนๆก็มีคนมีคนมาถามว่าเมื่อไหร่จะแบบมา Live อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ มานิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ อืม ก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบโดนนำอะไรเงี้ย พอโพสต์ปุ๊บ โดนยิงปั๊บ ตอนแรกวันขอนนี้ยิงลูกโทษไม่เข้าใช่ไหม เราก็แบบ เอ้ย โพสต์หน่อยดีกว่าเว้ย ยังไม่ทันจะแบบว่า คือกดลงไม่ทันแล้วโพสต์ปุ๊บ ยิงเป้า <laughs> เนี่ยค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะ จะเปิดเทอมแล้วค่ะ ที่มหาลัย ก็ต้องไปเรียนตามระเบียบนะคะ แต่ว่าก็ยังมีงานที่ต้องทำ ก็เรียนไปทำงานไปด้วยนะคะ แม่บอกว่าเอาเรียนไว้ก่อนนะลูก เอ๊ะ เป็นเด็กไทยก็ต้องเอาเรียนไว้ก่อน <laughs> สบายดีกันทุกคนนะคะ คิดถึง คิดถึง ไม่ได้ Live นานมาก เพราะว่าช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่ก็ถ่ายละครเรื่อง Love and Lie ค่ะ ถ่ายหนักมาก ถ่ายทุกวัน ถ่ายตั้งแต่เช้า ยันสี่ทุ่มทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเวลา สองเดือนน่ะ เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าก็ตั้งใจ ตั้งใจทำค่ะ เพราะว่าบทบาทก็ถือว่าเป็นบทที่ใหม่สำหรับเรานะคะ ก็ได้เล่นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม <laughs> วันนี้เป็นพจมาน ขอดูหน่อย พูดว่าอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนค่ะ วันนั้นเจอที่เวสเกตด้วย อ๋อ ใช่ อืม <laughs> กะว่าจะมา Live แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปอาบน้ำ เฮ้ <laughs> พรุ่งนี้กะว่าจะถักเปียไปมหาลัย แต่ว่า คิดผิดคิดใหม่ <laughs> เออ สบายดีกันทุกคนนะคะ หวังว่าจะยังไม่ลืมหน้ากันเนาะ พี่ไมค์เรียกชื่อแป้งหน่อย แป้ง ค่ะ นี่ ตั้งใจแบบน้ำมะเนี่ย กี่นาทีแล้วนะ ทำไมมันไม่ขึ้นเวลาบอกอะเดี๋ยวนี้ อืม เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยจ้า โอ้โห ไม่ได้แตะกีตาร์มาเป็นเดือนแล้วค่ะ แต่ว่ายังอยากเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปเรียนเนี่ยค่ะ เรียนอยู่ปีไหนแล้วครับ <laughs> ปีสี่แล้ว ปีสี่แล้ว มีคนถามกินข้าวอร่อยใช่ไหมทุกวันนี้ อ๋อ อร่อยสิคะ อือ เอาละ แบบน้ำดีกว่า ไว้วันหลังมา Live ใหม่นะคะ บ๊ายบาย